ทักทายก่อนนอนค่ะทุกคนวันนี้อวดผิวหน้าคือมีความสดใสฉ่ำเด้งนะคะนี่เลยนะดูกันชัดๆเลยอายุสี่สิบแล้วนะคะเคล็ดลับก็ง่ายๆคือมาร์คผิวหน้าด้วยทองคำเหมือนต้นคลิปเลยจ้าและก่อนนอนคืนนี้ก็จะมามาร์กอีกจ้าจะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามันง่ายมากแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดค่ะน้องทองคำตัวนี้หน้าตายังไงนี่เลยจ้ากล่องเขาหรูหรามากๆเลยนะคะนี่ข้างในก็จะเป็นแผ่นทองคำ ไม่ใช่แผ่นทองปิดผานะทุกคนอาจจะคล้ายๆกันแต่ตัวนี้คือพิเศษกว่าเพราะเป็นแผ่นมาร์คผิวหน้าทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือน้องบริสุทธิ์มากแล้วก็ปลอดภัยใช้แล้วไม่มีผลข้างเคียงนะคะได้ผิวหน้าใสเด็กอารมณ์เหมือนแบบเราเพิ่งออกมาจากสปาเลยนะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้เขาส่งตามร้านสปาผิวหน้าจ้าแบบพรีเมียมมากๆพิเศษตรงที่ว่ามาส์กทองคำ Ladies นี้ใช้ควบคู่กับเซรั่มครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วคือง่ายมากๆเลยนี่เลยนะอ่าคืนนี้ลงเซรั่มก่อนนะคะลงเซรั่มให้ทั่วผิวหน้าเลย
หลังจากที่ลงเซรั่มบำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มแปะแผ่นทองคำ Ladies ได้เลย แปะให้ทั่วผิวหน้าแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นนะคะก็นวดนวดนวดให้ทั่วหน้านะคะ แผ่นทองคำจะซึมเข้าไปในผิวหน้าแบบนี้เลย เคล็ดลับความสวยฉ่ำเด้ง ซึ่งแผ่นทองคำนี้นะคะ ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำต้านผิวแก่ได้จ้า ปรับสมดุลผิว แถมน้องนะคะไม่เป็นพิษต่อเซลล์ผิวด้วยนะคะ ทำแบบนี้เป็นประจำช่วยให้ผิวนุ่มฟูดูสุขภาพดีค่ะ